หูฟังอ่ะมันทำให้ตลาดกว้างขึ้นอ่ะตัวเลือกผู้บริโภคก็มากขึ้นในแง่ของร้านค้าร้านค้าก็จะมีตัวเลือกอ่ะในการเข้ามาจำหน่ายมากขึ้นเข้าไปอีก
ครับ
มันได้จริงๆมันได้ทั้งสองฝั่ง
อืม
แต่ที่อยากจะฝากก็คือว่าในความซื่อสัตย์อ่ะทั้งลูกค้าแล้วก็ฝั่งของร้านค้าบางทีอ่ะพี่ก็เห็นนะโอ้โหไม่อยากจะพูดอ่ะมันบางทีมันโอเวอร์กันจริงอ่ะหูฟังตัวนึงมีแม่งทุกเสียง
อืม
<laughs> คือมันจะบอกหูฟังตัวแบบ1,000อย่างเงี้ยโอเคแหละมันดีฮะ ไปเทียบกับหูฟังตัวละ30,000ยังไงเรื่องรายละเอียดเสียงเรื่อง dynamic หางเสียงต่างๆอะไรพวกเนี้ยถ้าเล่นลึกจริงๆอ่ะมันไม่มีทางสู้ได้หรอก
กลับมาพบกับมั่นคง Special กันอีกครั้งนะผมเห็นหน้าผมกี่ทีนี่คือไม่เคยปกติแน่นอนนะครับก็วันนี้นะผมจะพาทุกคนนะครับผมไปเจาะลึกวงการหูฟังลำโพง gadget ครับเรียกได้ว่าตั้งแต่สมัย10กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเคยเป็นยังไงสมัยนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับผมแน่นอนคนที่เราจะมาคุยด้วยก็คือคนเดิมคนเดียวของเรานี่เองครับพี่แพ้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยพี่แพ้ มีคอมเมนต์เนี่ยสอบถามหลายครั้งมากเลยเวลาพี่มาออกกล้องเนี่ยแต่ก่อนกับสมัยเนี้ยพี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยพี่ไปทำอะไรมา
ว่า ครับ คือ เปลี่ยนไปในแง่ไหน
คือแบบ ในแง่แบบว่าเรื่องหุ่นไงพี่โอ้หน้าตาดีขึ้นหุ่นดีขึ้น
อ๋อ หน้าตาดีมันตั้งนานแล้วมันไม่ได้เปลี่ยน <laughs> อย่างแรก
<laughs> อ๋อ
ไอ้หุ่นอะเปลี่ยน
พี่มีเทคนิคอะไรนะพี่ลดหุ่นได้ขนาดนี้
โอ้โห ใช้เงินให้เกินตัวแล้วมันก็ไม่มีกินแล้วมันจะผอมลงเอง
ใช้เงิน
<laughs> เรื่องเล่นเอาจริงคือออกกำลังกาย
<laughs> อืมครับ
เน้นออกกำลังกายออกกำลังกายคุมอาหารนั่นแหละแต่หนักหน่อย
อ๋ออืม
หนักขนาดแบบของพี่เหรอ6 วัน 6 วันต่อวีค
หกโอ้มีพักวันเดียวเลย
ไม่
นะ
กิน6 วันต่อวีค
เอาเดี๋ยว
กินวันเดียว
โอเคงั้นเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าผมขอเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องวงการหูฟัง
อ่า
gadget กับพี่หน่อย
อ่าฮะ
ผมอยากจะรู้ว่าเริ่มแรกเริ่มต้นเลยเนี่ยพี่เข้ามาสู่วงการหูฟังได้ยังไงครับก่อนหน้านี้พี่ทำอะไรมาก่อน
ก่อนหน้านี้เหรอ
ครับ
ก็ใช้ชีวิตปกติทำงานอะไรปกติแต่ต้องบอกว่าอย่างนี้พี่เป็นคนที่แบบชอบฟังเพลง
ครับ
คือตั้งแต่สมัยต้องบอกว่าพี่เรียนม.ปลายมั้งคือสมัยนั้นเป็นยุคซาวเบลไงอย่างที่เคยบอกคลิปที่แล้วเนาะ
อืม ครับ
ยุคซาวเบลแล้วก็มายุคซีดีใช่ไหม คือตอนนั้นสมัยเวลาฟังเพลงมันไม่มีแบบเครื่องสตรีมมิ่งหรือเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นวิทยุอ่ะแล้วก็ต้องซื้อเทปอ่ะ
อืม
ไปจนแบบพี่มาเรียนมหาลัยมั้งแล้วพี่เข้าหอพักมันแบบมันเหงาไม่มีอะไรทำใช่ป่ะมันก็ต้องไม่ฟังวิทยุ มันก็ต้อง ฟังเทป สมัยนั้นเป็นเทปแล้วพอยุคพอเข้าสักพักนึงก่อนเริ่มมีซีดีคือซีดีต้องบอกซีดีเพลงสมัยก่อนเนี่ยแพงมากเลยนะ
อืม
มันไม่เหมือนสมัยเนี้ย รู้สึกจะมัน ซีดีจะมาถูกเนี่ย แผ่นแรกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะคือโลโซแผ่นอัลบั้มพันทิป รู้สึก 150 บาท
อืม
ยุคที่ม.ปลายอ่ะซีดียุคนั้นมันตกประมาณ400-500
โอ้โหแล้วค่าเงินสมัยนั้น400-500นี่คือไม่ใช่น้อย
ใช่แล้วคิดดูดิพี่ม.ปลายไงเราไปเรียนเนี่ยได้เงินไปโรงเรียนอะวันหนึ่งไม่ถึง100อ่ะ
ๆอ่า อืม
แล้วซีดีแผ่นหนึ่ง400-500อ่ะโอ้โหจะเอาไหนตั้งไหนไปซื้อแล้วเครื่องเล่นอีกอ่ะ
อืม
เครื่องเล่นหลักหมื่น
อืม
แต่นั่นแหละก็คือ เขาเรียกว่าไงมีการฟังมาตั้งแต่วันนั้น
อ๋อ
ช่วงนั้นไง
ครับแล้วพี่มาเริ่มเล่นจริงจังช่วงไหนครับ
เริ่มเล่นจริงจังเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้องเป็นช่วงที่ทำงานละ
อืม
ทำงานช่วงแรกช่วงที่เป็นยุคต้องบอกว่าเป็นยุคที่มีอินเทอร์เน็ต ยุคพันทิปอะกำลังบูม
อืมครับ
แต่ห้องที่พี่เข้าเนี่ยจะไม่ใช่ห้องสมัยนั้นไม่มีห้อง
ช่วง
gadget ส่วนใหญ่พี่เข้าห้องพวกวากอ
อ๋อ
ห้องไร้สาระ โต๊ะระดำเนิน
อืม
นั่นแหละประมาณนั้น
ครับ
ยุคนั้นก็เป็นยุคที่แบบค่อนข้างที่แบบหาข้อมูลละ
อ๋อมาถึงพี่เข้าแบบทำเกี่ยวกับหูฟังตั้งแต่ต้นเลยป่ะครับตั้งแต่จบมา
ไม่ พี่มาสายเอาประวัติชีวิตเลยไหม
อ่าตั้งแต่
คือตอนแรกเนี่ยทำพวกเกี่ยวกับบัญชีมาก่อน
อืม
แล้วฉีกเลยนะเริ่มฉีกปุ๊บไปอยู่ไอทีทำคอมพิวเตอร์
ไปคนละทาง
อยู่ network ใช่แล้วก็มา network แล้วค่อยมาอยู่เนี่ยสายหูฟัง
อ๋อ
เริ่มจากเป็นพนักงานขาย
แล้วมันจับพลัดจับผลูยังไงถึงกลายมาเป็นหูฟังได้พี่
เบื่อ
อ๋อเบื่อ
พี่เบื่อแบบการที่แบบคือสมัยนั้น พอมาทำงานอยู่เรียกว่าไงทำงานอยู่วงการไอทีเงี้ยแล้วมันต้องตื่น ช่วงนั้นตื่นแต่เช้ามากนะเพราะว่าพี่ไปได้งานอยู่ที่หนึ่งแถวชลบุรีรู้สึกจะแถวบอวิน
อืม อืม
ซึ่งมันนอกเมืองอ่ะ
ครับ
แล้วการเดินทางเนี่ยมันต้องขึ้นรถเมล์แล้วรถเมล์ต้องไปเที่ยวแรก แล้วเข้างานคือ 7:30 นพี่ต้องตื่นแบบ 5:00 นออกมาแบบ คือกินหมูปิ้งอ่ะบนรถเมล์อ่ะแล้วก็หลับบนรถอ่ะเหนื่อย
โอ้โห ครับ
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่ไม่ชอบทำงานต่างจังหวัดไงพี่จะทำงานอยู่กรุงเทพ
อืม
นั่นแหละแล้วพอดีมาเจอเฮียก็โทรมาคุยโทรมาชวนให้มาทำที่แบบณตอนนั้นน่ะให้พี่มาอยู่ที่สาขาสยาม คือมั่นคงตอนนั้นมีสองสาขาแล้วพันทิพย์งามวงวานกับพันทิพย์ประตูน้ำใช่ไหมจะเปิดสาขาใหม่คือสาขาสยาม
อืมครับ จุดเริ่มต้นที่พี่แพ้มาเจอกับเฮียนี่พี่มาเจอรู้จักเฮียตั้งแต่แรกได้ไง
โอ้ต้องเล่าอย่างนี้ มันเจอจากที่พี่แบบหาหูฟังตัวแรกก่อนไม่ใช่หูฟังตัวแรกหูฟังที่พี่ว่าจะซื้อแบบ ที่จะซื้อใช้อ่ะเอาง่ายๆ
อ่าตั้งใจจะซื้อจริงจังตัวแรกเงี้ย
เพราะว่าจากคลิปที่เราที่พี่บอกใช่ป่ะพี่เล่นครีเอทีฟใช่ไหม
ครับ
แล้วไปค้น review ไง ค้น review ในพันทิปก็ไปเจอเฮ้ยใครวะนายมั่นคง
อืม
review หูฟังคอร์สแล้ว review แกเขาเรียกว่าไงภาษาที่แกพิมพ์อ่ะมันพิมพ์ไว้เห็นภาพ
อืมครับ
พิมพ์แล้วแบบได้รูปรสกลิ่นเสียงอ่ะ
อ่า
ในสมัยนั้น
หลายๆคนน่าจะเคยเห็นเฮียโพสต์ใน Facebook อะไรเงี้ยเป็นแบบเป็นบทความ
คือ ใช่ยุค10 กว่าปีที่แล้วต้องบอก10 กว่าปีที่แล้วเลยนะโหรู้สึกตัวเองแก่ <laughs> มันไม่มีคลิปวิดีโอไง review อย่างเงี้ยมันไม่มี
ครับ
มันต้องอ่านพออ่านปุ๊บนั่นแหละก็ต้องไปซื้อแล้วแกลงประกาศที่ไทยเซคันด์แฮนด์คอ35 ทีนี้ขายเนี่ยเขาไม่มีตอนนั้นยังไม่มี
อืม
shop แกก็ขายที่บ้านเนี่ย นั่นแหละพี่ก็ไปหาแกที่บ้านเพื่อไปซื้อหูฟัง แล้วทีนี้ตอนหลังจากนั้นแกก็เปิดที่สาขาพันทิพย์งามวงวานใช่ป่ะ
อืม ครับ
พนักงานคนแรกก็ว่าใคร
ใครพี่
พี่เบียร์
อ๋อ
พี่เบียร์อยู่ที่นั่นไปขายแล้วพี่ก็ไปหาทีนี้มันก็แบบ ด้วยความที่เราชอบหูฟังชอบเพลงชอบอะไรใช่ป่ะก็นั่นแหละ ไปเข้าออกร้านบ่อยๆแต่ไม่ค่อยซื้อ
อืม
เข้าไปฟังเข้าไปเล่น
ครับแล้วตั้งแต่วันนั้นถึงวันเนี้ยพี่กี่ปีแล้วครับตั้งแต่เริ่มเล่นหูฟังมาเนี่ย
นั่นแหละ ถ้าเอาจากที่เจอเฮียใช่ไหม
ครับ
10 กว่าปี10เกือบ20 ปีอะ
เกือบ 20 เลย
บอกเลย 17 ปี18 ปีได้ประมาณนั้น
โอ้โห
หูฟังที่ผ่านหูมาเป็นหลักน่าเป็นพันตัว
เรียกได้ว่า ครึ่งชีวิตผมเลยนะพี่
ใช่จนตอนนี้เอาจริงหูไม่ค่อยได้ยินหูหนวกไปแล้ว
โอเคแล้วอะไรทำให้พี่เข้ามาอยู่ในวงการนี้ได้นานขนาดนี้
ต้องบอกแล้วว่าวงการเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ว่าอยู่ได้นานหรอกมันไม่มีจุดจบวงการนี้ก็เหมือน
อืม
infinity อ่ะเข้าแล้วออกไม่ได้ มันไม่มีตัวจบ
อืม
ไม่มีตัวจบจริงๆใช่แล้วก็สมัยนั้นอ่ะคือมันเป็นความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งคือ เราฟังเพลงอ่ะเพลงอยู่เพลงเดียว ใช่ป่ะ
ครับ
หูฟังแต่ละตัวเนี่ย ให้เสียงอ่ะโอเคแหละเสียงเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วแต่รายละเอียดดิในเพลงอ่ะ
อืม
มันจะไม่เหมือนกันบางเพลงก็แบบเฮ้ยทำไมให้ตัวนี้เบสบางเพลงแบบ stage แบบตำแหน่งของชิ้นดนตรีเนี่ยมันกว้างกว่าเฮ้ยบางเพลงเนี่ยมันไม่มีเครื่องสายนี้นะทำไมหูฟังตัวเนี้ยเราได้ยิน
อืม
มันเป็นความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราฟังปุ๊บ มันมีรายละเอียดอะที่มากขึ้นพอเรา up หูฟังอะแพงขึ้นมันก็จะได้ยินรายละเอียดที่มากขึ้นต้องบอกว่าในสมัยของพี่เนี่ยหูฟังตัวเลือกอะน้อยเหมือนสมัยนี้ไงคือคนเข้าอินเทอร์เน็ตมันซื้อได้หลายที่แล้วสมัยก่อนไม่มีให้เลือก
อืม
แล้วมันน้อยมากยุคพี่อะมีหูฟังประมาณไม่ถึง20ตัวนะ ไม่ถึง20ตัวที่จะให้ซื้อคือซื้อปุ๊บก็ต้องเป็นแบบตาม
โอ้
step อะ1 2 3 4 5
อ๋อก็คือแบบเหมือน
จาก1 ต้องมาเล่นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
เรียงไปแล้วว่าอัปเกรดมาจากตัวนี้ต้องไปตัวนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อ
แล้วพอแต่พอยุคนี้มันไม่ใช่ยุคนี้คือแบบ มันคือหูฟังอ่ะมันใช้มากกว่าฟังเพลงไปแล้วไงณปัจจุบันถูกป่ะหูฟังมันใช้เป็นไมค์ก็ได้ใช้พูดคุยก็ได้
ครับ อ่าใช่ อืม
นั่นแหละมันก็เลยทำให้แบบมีความพัฒนาไปโอ้โหพอสมควรแหละ
อืมครับงั้นอ่ะเราพูดถึงเรื่องพัฒนาพี่ว่าสมัยนั้นกับสมัยเนี้ยมันเปลี่ยนไปเยอะครับเรื่องเทคโนโลยีอะไรต่าง
โอ้โห โคตรเยอะ ยกง่ายๆนะหูฟังพี่ยกเรื่อง bluetooth ดีกว่า
ๆอ่า
เราปัจจุบันเราเห็นแล้ว bluetooth ตอนนี้มันเป็น5 5.2 5.3กำลังจะไป bluetooth 6ถูกไหม
ใช่ใช่
ยุคของพี่เนี่ย bluetooth 1 bluetooth 2แล้วในสมัยก่อนเนี่ยคนที่ใช้หูฟัง bluetooth เนี่ยมันจะต้องมีคำถามแล้วหูฟัง bluetooth กับหูฟังเสียบสายหูฟังเสียบสายเนี่ยให้รายละเอียดเสียงที่ดีกว่าในสมัยนั้น
ครับ
ซึ่งจริงนะเอาจริงคือจริงแต่ยุคปัจจุบันเนี่ย เรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของสตรีมมิ่งเรื่องของการเชื่อมต่อผ่าน bluetooth ไร้สายพวกนี้มันมีการพัฒนามาต่อเนื่อง
อืม
ต้องบอกว่าถ้าเราสังเกตนะอย่างเพลงไฟเพลงเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยมันต้อง rip แผ่นใช่ไหม
ครับ
สมัยนี้มันมีการ rip ปัจจุบันเนี่ยสตรีมมิ่งอ่ะมันได้คุณภาพอ่ะที่เหนือกว่าซีดีไปละ
อืม
ในยุคของพี่ซีดีคือดีที่สุดใช่ไหมไม่ต้องพูดถึงเทปนะยุคนี้ด้วยความที่อินเทอร์เน็ตมันเร็วอะไรมันเร็วทุกอย่างอ่ะมันขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต
ใช่
มันทำให้แบบพัฒนาไปได้ฮะแล้วก็ bluetooth ก็เหมือนกันในปัจจุบันต้องบอกว่าการสตรีมมิ่ง bluetooth เนี่ยพี่ใช้คำว่าเทียบเท่าและบางทีก็เหนือกว่าหูฟังที่มีสายนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะไม่ใช่ปัจจัยละ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คืออย่างง่ายๆอย่างที่พี่บอกไปเมื่อสักครู่เลยหูฟังตัวหนึ่งเนี่ยสมัยพี่อ่ะเอาแค่มาฟังเพลง
อืม
ยุคถัดมาจะต้องเป็นหูฟังที่แบบมีไมค์เป็น small talk ถูกไหมเป็น
อ่า ใช่
small talk ที่แบบมีสาย
ใช่
เวลาพูดก็ต้องเอาไมค์จ่อปาก สมัยนี้หูฟังไร้สายมีไมค์เราพูดได้เลยไมค์เนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
beamforming beamforming คืออะไร beamforming ก็คือมันจะมีไมโครโฟนที่แบบจับสัญญาณเสียงให้เป็น360องศาเลยว่าเฮ้ยเวลาเสียงเข้ามาทางนี้ปุ๊บไมค์จับมาตรงนี้นะทำให้เสียงเราชัดแถมมีมาพร้อมกับระบบตัดเสียงอีกพวก noise cancelling
แล้วพี่มองว่าการที่เทคโนโลยีมันพัฒนามาเป็นอย่างเงี้ยมันมีผลยังไงกับวงการหูฟังบ้างไหมครับ
อ่ะฮะ มีผลยังไงใช่ป่ะคือหนึ่งเนี่ยมันทำให้แบบ เขาเรียกว่าคนเล่นน่ะนักเล่นน่ะมันมีทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้นหูฟังอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้ฟังเพลงอีกต่อไปละ
อืมครับ
อย่างพี่อาจจะใช้หูฟังอ่ะในการประชุมสาย อย่างเวลาเราในห้องเงี้ย <coughs> เห็นอยู่ใช่ป่ะพี่นั่งทำงานที่โต๊ะ
อืม
พนักงานเยอะไงบางทีเวลาเรามีประชุม online สมัยนี้มันก็เป็นประชุม online เข้ามาผ่าน meeting Zoom อะไรต่างๆมันก็ต้องใช้ไมค์
ครับ
ถูกป่ะหูฟังตัวเนี้ยมันช่วยมาตอบโจทย์ของพี่จุดนี้
อืมก็คือตัดเสียงรบกวนข้างนอกออกไป
หรืออย่างบางที มันเป็นอะไรที่งี่เง่ามากอะเวลา พี่ทำงานอย่างเงี้ยหรือแบบ พี่คุยกับใครปุ๊บใช่ป่ะบางทีเราต้องหาข้อมูลไงถ้าเป็นสมัยก่อนเราหยิบหูฟังอย่างเงี้ยเวลาพิมพ์มันพิมพ์ลำบาก
อืม
ถูกป่ะหูฟังสมัยเนี้ยพอเวลาใส่พี่ใส่ AirPods กับ iPhone มันก็คุยแล้วก็ทำงานต่อไปได้
ครับ อืม
เขาเรียกว่าตอบโจทย์อำนวยความสะดวกสบาย
ก็เข้าถึงง่ายขึ้นไงใช่ไหมครับ
ใช่หรืออย่างบางทีอ่ะอย่างตอนเนี้ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่กระแสกำลังมาเลยนะจริงๆมันมาเมื่อ2ปีที่แล้วรู้ไหมคืออะไร
อะไรเหรอพี่
หูฟังที่เป็น ball conductor
อ๋อไอ้
ball conductor เนี่ย
ที่แค่แปะไว้ตรงนี้
ใช่มันมาจริงๆมันไม่ได้เพิ่งมานะเพิ่งมาบูมเมื่อ2ปีจริงๆจากแบรนด์
อืม
Shokz ที่มาทำตลาดในประเทศไทยถูกป่ะจริงๆมีนำมากกว่านั้นอีกมันมีมาแบบ10กว่าปีละ
ใช่ อืม อืม
สมัยนั้นเป็นยุคแบบที่แบบติ่งหูคล้ายๆตุ้มหู
อันนั้นผมไม่เคยเห็น
แต่ณสมัยนั้นอ่ะมันเทคโนโลยีที่ใหม่เกินไปไง
อ่า
คือเราชินกับการหูฟังที่ใส่ยุคที่เป็น in-ear ยุคของพี่เป็นยุค in-ear ยุคใส่หูฟัง custom ที่ต้องไปโมหูใช่ไหม
ครับ
การที่เราใส่หูฟังที่แบบเป็นติ่งหูเงี้ยแล้วเสียงอ่ะมันเข้ามาแล้วได้ยินเสียงข้างนอกด้วยมันค่อนข้างใหม่
อืม
แล้วดูสมัยนี้ดิ คนใส่วิ่งมันใช้แต่หูฟังอย่างเงี้ย
อืม
อย่างพี่ก็เหมือนกันนะถ้าเกิดพี่จะเลือกวิ่งอ่ะพี่ก็จะใส่ bone conductor พี่จะไม่ใส่ in-ear เด็ดขาดเลย
มันอึดอัดด้วย
ไม่ใช่อึดอัดหรอก
เหงื่อด้วย
ไม่ใช่เหงื่อรู้ป่ะเพราะอะไร
อะไรครับ
พี่เคยใช้ ตอนนั้นพี่วิ่งลู่อยู่คือเราใส่หูฟัง in-ear ปุ๊บอุดเข้าไปในหู in-ear เนี่ยถ้าหูมันแน่นจริงๆอ่ะ เสียงสายเนี่ยเข้ากับตีกับเสื้อมันจะฟึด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 โอ้โหแล้วเวลาวิ่งปึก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 โคตรรำคาญอ่ะ
อ๋อ มีแต่เสียงปัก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 
แล้วเพลงที่เราฟังอ่ะบางทีจังหวะมันไม่ได้
<laughs> อ่า
เพลงมันจังหวะอีกจังหวะนึงเราวิ่งปึกปึกปึกโหโคตรรำคาญเลยเพราะฉะนั้นไอ้หูฟัง bone conductor เนี่ยมันตอบโจทย์
อืม
คือได้ยินเสียงแบบข้างนอกด้วย แล้วแบบโอ้โหกันเหงื่ออีกแล้วมันใส่แล้วมันสบายไม่อึดอัด
อืม แล้วอย่างนี้แบบพี่ว่าพี่มองว่าสมัยนั้นกับสมัยเนี้ยวงการมันโตขึ้นไหมมีคนเข้ามาเล่นเยอะขึ้นมาจากแต่ก่อน
โอ้โหเขามาเล่นเยอะนะแต่วัตถุประสงค์อย่างที่พี่บอกอะหูฟังตัวหนึ่งอะเขาไม่ได้เอามาใช้สำหรับ ฟังเพลงอีกต่อไปละ
ครับ
ใช้ในเรื่องการสื่อสาร บางหูฟังเนี่ยตัดเสียงรบกวนถามว่าตัดเสียงรบกวนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เอาไว้ฟังเพลงแล้วได้ยินเสียงไงบางทีอะตัดเสียงบรรยากาศรอบข้างด้วยมันน่ารำคาญไงหรือจะเอาแค่อย่างเฮมันอะ
อืม ครับ
แกใช้นี่เราเล่าให้ฟังเลยนะแกมีหูฟังเยอะเหมือนกันแกใช้ AirPods Pro แต่ไม่เปิดฟังนะ หรือว่าแกใช้ทำอะไรเอาง่ายๆแกอะใช้เอาไว้ตัดเสียงรบกวนตอนนอน
อืม
ไม่เข้าใจแกเหมือนกันทำไมไม่ซื้อจุกอุดหู แกใช้ AirPods Pro
ไม่อึดอัดนะ AirPods Pro มันก็
ไม่รู้เขาแล้วนอนตะแคงนอนเขาไม่ได้ไง เราก็ไม่เข้าใจว่ะ
อืมแต่ละคนก็เหมือนมีโจทย์ต่างกันไปว่าอยากได้แบบไหนนะครับ
นั่นแหละ
แถวนี้แม่งเถื่อน
แล้วถ้าในแง่ของ newcomer อะพี่สมัยเนี้ยคนที่แบบจะเข้าวงการใหม่ๆอะแต่ก่อนกับเดี๋ยวเนี้ยมันต่างกันเยอะไหมครับ
โหใช้สับสูง newcomer
<laughs> ผมคิดภาษาไทยไม่ออก
คือจะบอกว่าผู้เล่นใหม่ใช่ป่ะ
ใช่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 
สมัยพี่อ่ะในการซื้อหูฟังอ่ะอย่างที่บอกอินเทอร์เน็ต มันไม่เอาง่ายๆเลยอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่เร็วเท่านี้
อ่า
ทันยุค GPRS ป่ะล่ะ
ทันอยู่พี่ตอนใน
เอดอะ
แบบมือถือแบบว่าโอ้โห
แล้วทันซื้อไอ้บัตรแล้วมาขูดเพื่อเติมอินเทอร์เน็ตป่ะล่ะ
เออมี
ต่อโทรศัพท์อ่ะ1 2 3 4 แอดแอดแอดเลย
อ่าตุ๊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 
ที่พี่กำลังจะสื่อคือบอกว่าการ ที่ทุกคนจะเข้าอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ใช่ทุกคนในสมัยนี้เว้ย
อืม
สมัยเนี้ยใครๆมันก็มีอินเทอร์เน็ตถูกป่ะ
ใช่ครับ
แม่บ้านแม่ค้าขายของที่ตลาดนัดเขาก็ต้องถูกบังคับโดยใช้อินเทอร์เน็ตเขาต้องใช้ในการแอปเป่าตัง
อืม อ่า
เราเที่ยวด้วยกันไอ้พวกแบบคนละครึ่งอ่ะ
อ่าครับ
สมัยเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเฟื่องฟูแล้วแต่สมัยของพี่ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะซื้อหูฟังตัวนึงเนี่ยโอ้โหมันต้องนั่งหาข้อมูลแล้วหาข้อมูลจากไหนถ้าไม่ใช่อินเทอร์เน็ต
อืม
ถูกป่ะเรื่องสตรีมมิ่งวิดีโอไม่ต้องพูดถึงเลยเน็ตช้าอย่างนั้นเนี่ยกว่าคลิปหนึ่งคลิปเนี่ยปาไป10 นาทีมั้งมันไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
มันต้องมานั่งอ่านนั่งซื้อสมัยเนี้ยมันไม่ใช่ทุกคนอ่ะมันมีโทรศัพท์อยู่ ด้วยความที่มันเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยคือ smart จริงๆนะมันสามารถช็อปผ่านโทรศัพท์ก็ได้
อืม
เวลาจะซื้อทีแค่ search แล้วหาข้อมูลข้อมูลเนี่ยมันง่ายมากว่าสมัยเนี้ยมันบอกว่ามีคนอ่ะ review อ่ะทำมาเยอะ มากๆไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศแต่ว่าคนไทยอ่ะมีความรู้อ่ะมากกว่าแต่ก่อนอ่ะเยอะพอสมควรแล้วกว่ายุคพี่อ่ะ
อืม ครับ
และการเข้าถึงข้อมูลอ่ะมันเร็ว เข้าถึงข้อมูลเร็วไม่เท่าไหร่นะการซื้อง่ายอีก
อืม
สมัยพี่เหรอจะซื้อของเหรอ เอาง่ายๆอย่างไทย second hand ซื้ออย่างเงี้ยมันต้องโทรคุยโทรขอเลขบัญชี โทรขอเลขบัญชีนั่งจดที่อยู่มันไม่มีให้มานั่งกรอกข้อมูลไง
อืม
นั่งโอนสมัยนี้ไม่ใช่อ่ะแค่ QR code โทรศัพท์แปะปุ๊บก็ซื้อได้ละส่งยังส่งไวอีก
อืม
จะเรียกแก๊ปใช่ป่ะอยู่ต่างจังหวัดใครจะไปคิดอ่ะ
ครับ
อยู่เชียงใหม่ สั่งวันเดียวของวันเดียวได้อย่างเงี้ยสั่งกลางคืนเช้าได้อย่างเงี้ยสมัยนั้นมันมีความเร็วแต่พอความเร็วอ่ะมันมีเรื่องความเร็ว
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าคนสมัยเนี้ยซื้อเนี่ย มันจะขาดเหตุผล มากกว่าสมัยพี่ที่ซื้อ
อืม
สมัยซื้ออ่ะเอาง่ายๆคนรู้ว่าจากที่พี่ทำงานอยู่กับเกี่ยว online เนี่ยอย่างหนึ่งอ่ะ ภูก็ต้องเป็น หรือทุกคนในคลิปเนี่ยที่ดูจะต้องเป็น คนเราอยากได้ของเนี่ยอยากได้ตามอารมณ์ตัวเองละไม่ได้อยากได้เพราะความอยากได้จริงๆอยากได้เพราะความรู้สึก เหตุผลจะตัดทิ้งไปเลย
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติเราอยากกินข้าว วันเนี้ยเรามีคูปองอันเนี้ยแก๊ปร้านเนี้ยพิซซ่าลด200หรือ1 แถม
อืม
1ลดอีก200มึงไม่ได้อยากกินพิซซ่าหรอกบอกมาเถอะ จริงๆไม่ได้อยากกินข้าวเผาแต่มีส่วนลดปุ๊บอยากใช้โค้ดถูกป่ะ
อยากใช้โค้ด อ่า
มันมีเรื่องของอารมณ์ถามว่ากินได้ไหมมันกินได้ไง
ครับ
การซื้อหูฟังก็เหมือนกัน คือบางทีเนี่ย ไม่คำนี้ว่าหูฟังในปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวเลือกให้มากขึ้น ใครที่แบบโปรโมทออกมาดีอะไรออกมาดี บางทีอะพี่ก็เห็นนะโอ้โหไม่อยากจะพูดอะพูดไปมันก็เอามาว่ารู้สึกส่วนตัวแล้วกัน มันบางทีมันโอเวอร์กันจริงอะหูฟังตัวนึงมีแม่งทุกเสียง
อืม
<laughs> คือมึงจะบอกหูฟังตัวแบบ1,000อย่างเงี้ยโอเคแหละมันดีฮะ ไปเทียบกับหูฟังตัวละ30,000 คือให้บอกให้ตายนะรายละเอียดเสียงหูฟังระดับตัวถูกเนี่ยเทียบกับตัวแพงอะยังไงเรื่องรายละเอียดเสียงเรื่อง
อืม
dynamic หางเสียงต่างๆอะไรพวกเนี้ยถ้าเล่นลึกจริงๆอะมันไม่มีทางสู้ได้หรอกแต่ความชอบ เมื่อกี้ที่พี่บอกเรื่องความชอบไอ้หูฟังตัว30,000สมมติมันเป็นหูฟังที่แบบโทนอุ่น
ครับ
พี่เป็นคนชอบเสียงแหลมไอ้ตัวถูกมันเสียงแหลมเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยตัวเนี้ยเสียงดีกว่าตัว30,000
อืม
นั่นหมายถึงว่าเราชอบมากกว่าตัว30,000แต่จริงๆจะบอกว่าการที่แบบคนเขาทำหูฟังที่ขึ้นมาแพงๆเนี่ยมันมีพวกค่าการตลาดค่าวิจัยค่าหลายๆอย่างไง
มีเทคโนโลยีอะไรที่เขาใส่เข้าไปด้วย
ในการ ถูกต้องถูกต้องแต่บางทีของแพงๆก็ไม่ใช่ว่าดีนะ <laughs> อันนี้ต้องบอกเลยว่าแล้วแต่หูแล้วแต่หูแล้วแต่คน
<chuckles> ครับอืม
แล้วนั่นแหละด้วยความที่มันสะดวกไงบางทีเราตัดสินใจผิด ผิดเยอะแต่ข้อดีมันก็มีไงมันดันมีห้องซื้อขายมือสองในยุคเนี้ยมันสบาย
อืม อืม เราไม่จำเป็นต้อง
ก็คือขายทิ้งได้
เราไม่จำเป็นต้องไปวางแผงขาย
ใช
ยากๆแล้วเราโพสต์แปะลงไปเดี๋ยวก็มีคนมาเอาไป
่ ใช่ใช่แล้วมันซื้อขายกันง่ายเอาง่ายคือมันซื้อขายกันง่ายอ่ะ
<chuckles> อืม ครับ
นั่นแหละ <coughs> แล้วก็อีกเรื่องนึงที่พี่อยากจะโอ้โหนี่อยากจะพูดมากเลยเนี่ยอย่างเรื่องของด้วยความที่ว่าหูฟังเนี่ยตลาดเนี่ยมันเยอะนัก review อ่ะเยอะขึ้นร้านแม้กระทั่งร้านค้า
ครับ
review ใช่ป่ะถ้าเป็นสมัยพี่นะพี่จะไม่เชื่อ review จากร้านค้า พี่จะเชื่อ
อืม
review จากผู้เล่นแต่ยุคเนี้ยมันก็ดันมีอินฟลูเอนเซอร์ไงคือร้านค้าส่งมาให้อินฟลูเอนเซอร์บางทีแบบเขาไม่ได้แบบอยู่สายนั้นหรอก
อืม
บางทีมันก็มีความเกินจริงอ่ะ
ครับ
แต่นั้นอ่ะมันก็ตัดสินลำบากนะคือเรามองในมุมมองของตัวพี่เองไงแล้วก็มองว่าเขาเกินจริงใช่ป่ะแต่บางทีอ่ะต้องมองว่าทักษะแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน คือบางคน เอาง่ายๆเหมือนตอนนั้นพี่เคยเจอดราม่าอยู่ดราม่าหนึ่งมั้ง น่าจะเป็นคลิป review อะไรสักอย่างเนี่ยเหมือน review ขับรถอ่ะคือบอกว่าเอาคน review ที่เป็นไอทีอ่ะไปขับรถ เขาจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องรถเหรอแต่รู้ว่าไอ้คนที่เขาไป
อืม
review เรื่องรถอ่ะเขาไปเข้าคอร์สเรียนขับระดับสูงอ่ะเพื่อเอามา review ให้พวกเราฟัง
อืม
อันเนี้ยแต่นี่มันขึ้นอยู่ที่ว่า นัก review คนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามีความ ซื่อสัตย์
ครับ
พี่ใช้ว่าซื่อสัตย์เลยกันต่อผู้ชมขนาดไหน
อืม
อย่างบางคนเนี่ยคือแบบทำแบบเพื่อแบบสมัยนี้มันมีเรื่องเขาเรียกว่า affiliate ถูกป่ะ review ไปปุ๊บหลอกให้มาคลิกลิงก์เพื่อให้แบบเอาเงินเข้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
เอา อ่า
พี่ก็เลยมองว่าแบบคือนอกจากเนี่ยโอเคแหละมันทำให้หูฟังอ่ะมันกว้างขึ้น ใช่ป่ะแต่
คนรู้จักเยอะขึ้น
มันพัฒนาไม่ได้
อ่า
<coughs> อืม หูฟังคืออะไรก็ตามอ่ะที่มันได้แค่เนี้ยก็บอกไปเถอะว่าได้แค่เนี้ยพี่จะบอกหลังๆอ่ะที่พี่ไม่ค่อยรีวิวไม่ใช่อะไรคือพี่จะบอกพนักงานทุกคนนะว่าแบบเฮ้ยเวลาแนะนำลูกค้าเนี่ย ของพี่นี่คือห้ามเชียร์แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะสมมติเราเวลาเราเข้าห้างเราจะซื้อทีวีเครื่องนึงเนี่ยแล้วก็เจอเซลล์ประจำอยู่แต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์ถูกป่ะ
ครับ
ของพี่พี่จะบอกพนักงานทุกคนว่าเฮ้ยอย่านะ หูฟังมีสมมติลูกค้าเขาอยากได้เท่านี้เราเสนอตัวเท่านี้หรืออาจจะเสนอมากกว่าก็ได้ต่ำกว่าก็ได้ให้เขาได้เลือกไม่ต้องสนใจแบรนด์ ห้ามเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดเราไปเชียร์อย่างเงี้ยมันไม่ใช่หรอกหนึ่งลูกค้ารำคาญสอง
อืม อืม
คนที่เขาจะเข้ามาซื้ออ่ะพี่เชื่อว่าเป็นทุกคนนะเขาต้องหาข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้วแหละ
อืม
มาลองเนี่ยเพื่อความมั่นใจ
จริง แล้วจากที่พี่พูดเมื่อกี้ครับก็คือพี่มองว่าตอนนี้
อืม
มันคนมันเข้าถึงข้อมูลง่ายขึ้น
อืม
มีข้อมูลหลากหลายมีอะไรให้เลือกเยอะอะไรเงี้ยบางทีอาจจะบางคนอาจจะดูหลายๆแหล่งแล้วก็อาจจะสับสนวุ่นวายอะไรกันไปเยอะเหมือนกันนะ
อืมอืมอืม
ก็พี่มองว่าในอนาคตพี่อยากให้วงการเนี้ยมันไปทางในทิศทางไหนมากกว่า
ในอนาคตใช่ป่ะ
ใช่
คือพี่มองว่าจริงๆอ่ะมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียแหละคือการที่แบบหูฟังอ่ะมันทำให้ตลาดกว้างขึ้นอ่ะตัวเลือกผู้บริโภคอ่ะก็มากขึ้น
อืม
เอาในมุมผู้บริโภคก่อนเรามีตัวเลือกมากขึ้นแน่ๆแหละ โอกาสที่จะทดลองโอกาสที่จะได้ใช้เนี่ยมันมีมากขึ้นแล้วหูฟังเนี่ยราคาเนี่ยมันถูกลงกว่าเดิมอ่ะเยอะการที่คนจะได้ซื้อได้เล่นเนี่ยมันง่าย ในแง่ของร้านค้าก็จะมีตัวเลือกอ่ะในการเข้ามาจำหน่ายมากขึ้นเข้าไปอีก
ครับ
มันได้จริงๆมันได้ทั้งสองฝั่ง
อืม
แต่ที่อยากจะฝากก็คือว่าคือแนะนำว่าแบบ ในความซื่อสัตย์อ่ะ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะทั้งลูกค้าแล้วก็ฝั่งของร้านค้า
ครับ
ณวันนี้พี่อยู่ในมุมของร้านค้าพี่ไม่แตะฝั่งลูกค้าอยู่ละ แต่ถ้าเกิดแตะได้รับรองคลิปยาว <laughs> ยาวแน่นอนคือมันจะมีเบื้องลึกแบบด้าน dark อ่ะหลังๆก็ทำคลิปด้าน
อ่า
dark ขึ้นมา <laughs> ทำไปตอนเรื่องออกปะ
คือ คือเราก็เหมือนอยากจะให้ทั้งสองฝ่ายแบบได้สิ่งดีๆไปทั้งคู่อย่างเงี้ยฮะ
ใช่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 สมัยนั้นพี่เป็นพนักงานขายพี่ยังเคยโดนด่าเลยหาแบบไปดูถูกลูกค้ามั่งอะไรมั่ง
ครับ อืม
คือณตอนนั้นน่ะเรายังไม่เข้าใจอ่ะหูฟังสมมติวันนี้พี่บอกว่าเขาต่อแอมณตอนนั้นมีแอมอยู่ตัวนึง ใช้ปุ๊บเนี่ยลูกค้าฟังเสียงไม่ต่างจากเดิมพี่ฟังเฮ้ยเสียงมันต่างจากเดิมเยอะเลยนะเขาก็บอกว่าไม่ต่าง นั่นแหละมันก็เลยกลายมาว่าเราอ่ะไปดูถูกลูกค้าลูกค้าก็ถามทำยังไงถึงจะฟังความแตกต่างได้
อืม
วิธีมันมีแค่วิธีเดียวคือต้องฟังบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะมีทักษะในการฟังเองแค่นี้มันกลายเป็นว่าเฮ้ยเราไปดูถูกลูกค้าแล้ว
อืม
หาว่าโง่หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบ feeling อะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ต่างคนต่างความคิดนะครับพี่แต่ละคนก็แบบ
ต่างคนต่างคิด
เขาก็ไม่รู้ว่าคิดในใจเขาคิดอะไรอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ครับ แล้วถ้าในแง่ของเทคโนโลยีอะพี่อยากให้มันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาในวงการนี้บ้างไหม
โอ้โหช่วงนี้เหรอถามพี่เหรอ อย่างแรกครับป่ะที่พี่บอกไปเรื่องการ streaming เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันต้องจริงๆมันต้องควบคู่นะไม่ใช่หูฟังกับทั้งเรื่องซอสด้วย
ครับ
ซอสณตอนเนี้ย ถ้าเราเห็นสังเกตดีๆอ่ะคนที่ใช้เครื่องเล่นเนี่ยจริงๆอ่ะน้อยลงน้อยลงกว่าเดิมเยอะแล้วนอกจากคนที่เป็น serious audiophile จริงๆจะใช้เครื่องเล่น
อืม
ใช่ไหมหลังๆอ่ะเขาจะฟังพวก streaming เป็นหลัก
ครับ
ฟังผ่านโทรศัพท์มั่งฟังผ่านโปรแกรมในคอมมั่ง
อืม
ยุคของพี่มัน Winamp
อืม
ยุคเนี้ยมันมีพวก Apple พวก Spotify พวก Tidal คุณภาพของไฟล์เพลงเนี่ยที่มันออกไปออกมาเนี่ยใน bluetooth เนี่ยมันคุณภาพแบบเทียบเท่ากับห้องอัดแล้ว มากกว่าคุณภาพซีดีที่แบบปั๊มตามขายตามแบบทั่วๆไปนะ
อืม
หูฟังเนี่ยจริงๆอ่ะหลังๆอ่ะเขามันมีการแยกค่ายไงอย่างโซนี่เนี่ยเขาจะมีของเขา LDAC ที่เขาคิดค้นขึ้นมาใช่ป่ะ LDAC ก็คือการย่อๆแล้วกันนะคือการ สตรีมมิ่งคุณภาพหูฟังเนี่ยให้แบบเทียบเท่ากับห้องอัดแต่มันต้องผ่านกระบวนการของเขาอ่ะซึ่ง ข้อเสียคือมันค่อนข้างที่จะเป็นระบบปิดใช้แบบเฉพาะโซนี่เท่านั้นหรือซอสที่ใช้เนี่ยมันแบบไม่ค่อยแพร่หลาย
อืม
อย่าง Apple อย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่แบบจะฟังเพราะ Apple lossless ที่เป็นแบบ คือคงไป Apple แค่ lossless อ่ะมันไม่ใช่แบบเป็น hi-res ไง
อืมครับ
มันก็แบบมีกัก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 อ่ะคืออยากจะให้ไอ้พวกเนี้ย มันแบบเลิกกักกันสักทีเถอะมึงเลิกกักกันเถอะแล้วให้แบบเป็นแบบทางการใช่ป่ะไอ้เรื่องของประสิทธิภาพก็แบบอย่างตัดเสียงรบกวนอย่างไมค์ไอ้พวกเนี้ยณปัจจุบันแบบมันโอเคอยู่ละ
อ่า ครับ อืมรวมออกมาเป็น universal สักตัวหนึ่งให้แบบให้มันดีๆไปเลย
ใช่ ใช่ใช่จริงๆควรจะต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อย่างนี้ อ่า ครับ อืมก็จริงฮะก็ดีมันก็จะดีกับทางผู้บริโภคอย่างเราใช่
ใช่ป่ะ ใช่
วันนี้ก็ถือว่าได้มุมมองอะไรใหม่ๆเยอะเลยนะพี่แบบก็คุยได้ทั้งความสนุกได้ทั้งความรู้อะไรใหม่ๆด้วยนะครับก็อยากให้พี่แพ้ฝากถึง
อ่า ครับ
คนที่จะเข้าวงการใหม่ๆในช่วงนี้หน่อยครับว่าแบบ
โอ้ง่ายๆเตรียมเงินให้พร้อมรอวันตรงกับวัน
มีอะไรบ้าง
<laughs> รอวันตรงกับวันกลางเดือนแล้วซัดโปรโมชั่นใช่คือเตรียมเงินจริงๆไม่ใช่หรอกจริงๆคือแบบ
เตรียมเงินแล้วจัดเลย
อยากจะบอกว่า ลูกค้าเนี่ยหรือคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนนะ
ครับ
ที่อยากจะซื้อหูฟังเนี่ยจริงๆอยากจะให้แบบ slow นิดนึง ใช้เหตุผลหน่อย
อืม
ใช้เหตุผลก่อนการซื้อเพราะบางทีอ่ะไอสิ่งที่แบบบางทีเราไปค้นมาเนี่ย
ครับ
เราไปวุ่นอยู่กับราคาสินค้าที่ราคาถูกโอเคราคามันเป็นหนึ่งในปัจจัยอ่ะใช่อันนี้พี่ไม่เถียงแต่อย่าลืมอ่ะความชอบของเราอ่ะมันคือตัวเลือกหลักต่ออย่างที่พี่พูดไปเมื่อกี้เราไม่ได้อยากกินพิซซ่า
อืม
แต่มึงเจอพิซซ่าแล้วราคา จะซื้อพิซซ่าเพื่อ วันนี้อยากกินกะเพรากินไปเถอะกะเพราอ่ะคนเรามันแบบได้หลากหลายไงแล้วเราไม่ใช่แบบซื้อหูฟังตัวเดียวแล้วใช้ชั่วชีวิต
อืมครับ
ของพี่อ่ะมีเกือบ30ตัวเลยมั้ง
จะดีเหรอพี่พูดอย่างนี้ไปยอดขายจะตกก่อนนะ
ไม่ตกหรอกเชื่อเถอะเชื่อเถอะ
<laughs> อืม
ยังไงก็ไม่ตก
อืม
เขาไม่ซื้อร้านพี่ก็ซื้อร้านอื่นอ่ะ
อ่ะโอเค โอเคครับอ่ะงั้นขออีกเรื่องหนึงแล้วกันพี่ก่อนเราจะจากกันไป
ง่ายๆ ครับ
ผมอยากรู้ว่าหูฟังที่แบบเป็นอันดับหนึ่งในใจของพี่เลยเนี่ยคือตัวไหน
โอ้โหให้ทายดีกว่า
โอ้โหพี่บอกพี่เป็น30ตัวผมจะทายยังไงถูกอะพี่
ไปที่โต๊ะพี่ก็น่าจะเห็น
AirPods เหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
AirPods ไม่ใช่อันดับหนึ่ง ของพี่อะเฉลยก็ได้เดี๋ยวคลิปแม่ง3
อ่า
ชั่วโมง เอาง่ายๆหูฟังที่พี่อันดับหนึ่งอ่ะที่ใช้เลยนะที่ชอบคือ
<laughs> ครับ
UIN PK2
โอ้ยูอิน
Earbud ที่แบบมีสายธรรมดา โคตรโอสคูอ่ะเป็นตัวที่พี่ชอบมาก
อ่า
เป็นหูฟังรุ่นเดียวที่มี่ ใช้อยู่ตั้งแต่ยุคที่เล่นเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย แล้ว PK2 เนี่ยมันมีการเปลี่ยนอ่ะมันมีการเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนวัตถุดิบ
อื ม
สมัยของพี่เป็นสายสั้นข้างยาวข้างแล้วมาสายคู่สายยาวจนมาสายเดี่ยว
อืม
พี่มี PK2 อ่ะตัวเดียวนะทั้งหมดอ่ะ5เส้น6เส้นด้วย
แบบทุกแบบที่เขาเปลี่ยนมาเลย
แบบทุกแบบ PK2 ตัวแรกยังอยู่ที่บ้านเลยนะ
โอ้โห
ตัวนั้นสมัยนั้นมันมีเรื่องขั้วหักพี่ก็เอาไปโมยุคของพี่มียุคโมเหมือนกันโมเปลี่ยนแจ็คโมเปลี่ยนสายคือทำหมดทุกอย่างอ่ะ
อ่า
เป็นตัวเดียวที่พี่ชอบที่สุด
อืม อะไรที่มันโดนใจพี่ขนาดถึงได้เล่นอยู่กับตัวนี้เยอะขนาดนี้
โอ้โหเรื่อง character เสียง character เสียงมันถูกกับจริตของพี่ที่สุดละ
อ๋อ อืม
หูฟังตัวอื่นอ่ะฟังได้ไหมฟังได้ Grado ที่แบบว่าแพงๆอ่ะพี่ยังไม่ชอบเท่ากับ PK2 เลย
อื
ก็มาฟังง่ายหยิบฟังเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะไม่ต้องใช้
ม
amp ไม่ต้องอะไร แต่หลังๆมาใช้กับ iPhone มันใช้ไม่ได้ไง ไม่มีพอร์ต Lightning
<laughs> แล้วก็หางหนูแปลงเอาพี่
หาหนูแปลงเอาเปลืองอีกอ่ะ
<laughs> โอเคก็วันนี้ก็สนุกได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยก็จะได้อะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เราก็คงจะจบลงกันแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่ก็
ครับ ครับ ทิ้งท้ายฝังนิดนึง ใช่ไหมอย่าลืมมันตรงกับวันกลางเดือน
ใช่ อย่าลืม <laughs> ทิ้งโปรไว้นะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ คือจะบอกว่าวันหวยออกต้นเดือนกับปลายต้นเดือนต้นเดือนอะไรต้นเดือนกับกลางเดือนปลายเดือนกลางเดือนวันหวยออกพอหวยออกปุ๊บช้ำใจ
อ่า ครับผม
เดี๋ยวจะจัดโปรเยอะไหมหวยแดกแล้วเอามาลดราคากัน
แวะเข้ามาที่munkongกันได้นะครับผม
ได้
<laughs> ก็สำหรับใครที่อยากจะให้ผมไปสัมภาษณ์ใครหรือว่าอยากจะ
ครับ
เห็นผมไปคุยกับใครในคลิปต่อๆไปเนี่ยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาชมวันนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะครับผม
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ผมกับพี่แพ้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณพี่แพ้มากครับ
ครับผม ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ